พ่อเกรียงศักดิ์คนนี้ เหนื่อยสักเพียงใด พ่อไม่เคยท้อ ตั้งแต่เล็กจนโต บางครั้ง พ่อมีบ่น พ่อมีเหนื่อยดุด่าลูกบ้าง ลูกก็นึกโมโหในใจกับพ่อ กระทืบเท้าตะคอกเสียงขู่พ่อบ้าง เถียงทุกคำพูดที่พ่อสอนพ่อแนะ แต่น้องโบ๊ทรู้ไหม บางครั้งที่พ่อดุ บางครั้งที่พ่อตี เพราะพ่อรัก พ่อห่วงลูกเสมอ โบ๊ทรู้ไหมครับ ยังมีคนอีกหลายหลายคนที่ไม่เหมือนเรา ในวันนี้เรามีบุญและวาสนา ที่ได้เห็นลมหายใจของพ่อ เห็นร่างกายของพ่อมานั่งอยู่ในงาน แต่น้องโบ๊ทรู้ไหม พ่อเหนื่อยแสนเหนื่อยมายี่สิบปี พอถึงวันนี้ คำว่าเหนื่อยพ่อไม่มีหรอกลูก ลูกมาประกาศให้พ่อไม่อายคนอื่นเขาแล้ว เคยไปร่วมงานเขา เห็นเขาถือตาลปัตรอุ้มบาตร พ่อบางคนก็แอบส่องแอบดูอยากจะอุ้มเหมือนคนอื่นเขา วันนี้โบ๊ททำความฝันของพ่อ เกรียงศักดิ์สำเร็จแล้วลูก เอาแล้วนะลูกนะ สิ่งอะไรที่เคยทำต่อพ่อ ก่อนจะบวช ขอพรดีๆจากพ่อได้ไหมลูก บอกรักพ่อ ดังๆอีกสักคนได้ไหมลูก กอดพ่อแน่นๆอีกสักคราได้ไหมลูก ถ้าทำได้ กอดเลยลูกไม่ต้องอาย โบราณกล่าวไว้ว่า ตีกง มันสะเทือนกำ ตีน้ำมันสะเทือนป่า แต่ยามใดใครมาตีลูกพ่อ คนนี้ มันเจ็บที่อกพ่อเลยลูก ถ้าชื่นใจแล้ว คุกเข่าประนมมือ กราบไปบนตักพ่อช้าๆสามหนพ่อจ๋า ลูบหลังให้พรลูกหน่อยนะพ่อนะ ลูบหลังลูก กราบช้าๆสามหนลูก กราบ หนูจะบวชทดแทนตอบแทนคุณพ่อแล้วนะพ่อนะ เสร็จแล้วย้ายตัวเองไปหาคุณแม่ นั่งให้ชิดคุณแม่เขาไว้ แม่จ๋า แม่ครับ แม่เอ๋ย หนูสร้างความทุกข์ความลำบากให้กับแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เลือดแต่ละหยดที่หลั่งไหลผสมเป็นนมให้หนูดูดดื่มกินแม่จ๋า หนูรู้แล้วจ้ะแม่ คำที่แม่ดุแม่ตีแม่ด่า คำที่แม่สอนทุกคำพูด บางครั้งหนูจำได้บางครั้งหนูจำไม่ได้ แต่แม่ หนูเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แม่จงคิดเข้าไว้นะแม่นะ หนูจะรักแม่ตลอดไป แต่โบ๊ทรู้ไหม ขึ้นชื่อว่าแม่ จะเหนื่อยจะยาก จะลำบากสักเพียงใด ก็มิเคยที่จะโกรธลูกเลย ยามกินแม่ป้อน ยามนอนแม่กล่อม วันนี้น้องโบ๊ทเอ๋ย ลองนอน